โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงเอ่อ สวัสดีครับ ผมก๊อฟจากสำรวจตะวันออกนะครับ วันนี้ ผมอยู่ในเส้นทาง อ่า ตรงนี้คือบริเวณปากทางเข้าวัดญาณสังวรารามนะครับนะ ก็วันนี้ออกมาท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านนะครับ แต่ก็ไม่ได้มาเที่ยวที่วัดญาณนะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปยัง อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองสองนะครับ ก็เมื่อประมาณ สองคลิปก่อนนี้ผมก็ไปยังอ่างเก็บน้ำมาบฟักทองหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้จะไปกันที่อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองสองนะครับ นี่นะนี่ ด้านนี้เป็นวัดญาณสังวรารามนะครับนะ ส่วนทางที่ตรงไปที่จะไปทางอ่างเก็บน้ำมาบฟักทองนะครับ ก็ ก่อนจะมาก็ ก็หลงไปพักหนึ่งนะ ก็ต้องมาดู Google Map ใหม่นะครับนะ กว่าจะ มาทางจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองสองนะครับ วันนี้ เดี๋ยวยังไงติดตามรับชมกันนะครับ อ้าว โอเคผมเลยทางเข้าแล้วครับนะ เดี๋ยวต้องวกกลับไปนะ โอ้ปิดนะ ว้า ปิดนะครับ นี่ไงโครงการพัฒนาลุ่มน้ำคลองบ้านอำเภอนะ อ๋อ คือเขาปิดนะเขาเขียนป้ายไว้ด้านหน้าว่าปิดใน เกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้นะเขาปิดเนาะ อันนี้ไปไหนเนี่ย ว้าก็เลยอดนะครับนะอดเข้าไป ชม ธรรมชาตินะของของอ่างเก็บน้ำมาบฟักทองสองนะ เพราะว่าเขาปิดนะ เขาปิดหรือเปล่าหรือยังไงแต่คือป้ายเขาบอกว่าปิดนะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป ที่ไหนดีล่ะ มาตรงนี้แล้วก็คงจะต้องไป หาชมธรรมชาติแถว วัดญาณสังวรารามแล้วล่ะเพราะว่า บริเวณจุดนั้นนะเขาก็มีจุด ชมวิวธรรมชาติหลายๆจุดอยู่นะ แล้วก็ณตอนนี้ผมก็เริ่มรู้สึก หิวน้ำคอแห้งขึ้นมาเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวก็จะไปซื้อ น้ำน้ำดื่มสักหน่อย ด้านซ้ายผมนี่เป็น เขาเรียกอะไรล่ะป้ายเขาบอกอยู่ ศูนย์ฝึก และพัฒนาอาชีพเกษตรนะครับเกษตรกรรมนะ ตรงบริเวณนี้นี่ทุกๆปีก็จะมีการจัด งานเกษตรนะครับเกษตรแฟร์เกษตรอะไรประมาณนี้นะ ก็มีพวกต้นไม้อาหารของกินขายนะแต่ช่วง ตั้งแต่มีสถานการณ์ตรงนี้มาเนี่ยโรคระบาดเนี่ยก็เขาก็หยุดหยุดจัดไปนะ ประมาณสองสองปีแล้ว นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปยัง ไปหาอะไรรับประทานกันดีกว่า มีไหมอ้าว รู้สึกว่าร้านลูกชิ้นจะไปแล้ว ร้านลูกชิ้นจะไปซะแล้ว ทำยังไงดีเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน จอดรถก่อน รู้สึกว่าจะมี <laughs> ผู้นักท่องเที่ยวนะครับมาขี่ มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวกันแต่ก็ มันดูเงียบๆอะเนาะก็เลยไม่มี ใครมา ซื้อกันดีกว่า เดี๋ยวไปซื้อกาแฟหน่อย
อะไรอ่ะ ใช่
โอเคครับเราได้เครื่องดื่มมาแล้ว
หาวิธีทำไงก็ได้ไปนั่นแล้ว
นะเราได้ โกโก้นะครับโกโก้เย็นมาแล้วนะ แต่ลูกชิ้น ร้านลูกชิ้นตอนขี่มาเห็นมีอยู่แต่ตอนนี้เขาคงไปไหนแล้วนะ โอเคเดี๋ยว เอาเป็นว่ากินน้ำก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยลูกชิ้นค่อยหากันอีกที เดี๋ยวไปหาจุดนั่งพักชมวิวสักหน่อยดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวจอดพักตรงนี้ก่อนดีกว่า โอเคครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงเอ่อ อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นจุดที่แบบ มีคล้ายๆเอ่อ สวนหย่อมนะแล้วก็มีเป็นศาลา ศาลาทรงต่างๆนะ นะครับก็อยู่ในเขต อ่าหน้าทางเข้าวัดญาณสังวรารามนะครับนั้น ทางด้านหน้าเนี่ยก็มีร้านขาย อ่าปลา ปลาที่จะเอาไปปล่อยกันนะ ก็วันนี้นะครับ กะว่าจะไปกันที่อ่างเก็บน้ำมาฟักทองนะแต่ก็ พอดีอ่างเขาปิดนะเขาไม่ให้เข้าประมาณนั้นนะก็เลย ขี่เลาะมาที่แถววัดญาณนะครับ แล้วก็ พาเข้ามาชมยังจุดนี้นะเพราะว่า บริเวณวัดญาณผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมกัน หลายครั้งแล้วนะกลัวว่าจะเบื่อซะก่อนนะ ก็เลยพามาชมยังจุดตรงนี้นะที่เป็น เขาเรียกเป็นศาลาแบบว่าเป็นทรงต่างๆแต่ละประเทศนะประมาณนั้นนะครับ ทรงจีนทรงไทยทรงอะไรเยอะแยะหมดนะ โอ้ดูอันนี้นะครับเนี่ย นะ เก่ามากนะดูดิดูไอ้รอยหลังคาแตกหมดแล้ว ดูประตู ปลานะ ก็เขามีร้านขายปลาจำหน่ายอยู่แล้วก็เอาปลาปล่อยตรงนี้ได้ครับ นี่นะครับศาลา ศาลา นะ ศาลานี่สร้างมานานแล้วนะผมจำได้สมัยผมเด็กๆผมมานะ นี่ครับตรงนี้นะครับ ก็เป็น พื้นที่สำหรับให้มาให้ ประชาชนนะนักท่องเที่ยวนะครับมาปล่อยปลากันจุดนี้นะ นะฮะ ตรงฝั่งนู้นนะตรงนี้ แถวนู้นนะครับตรงไอ้ อ่าเป็นเป็นจุดที่ ใกล้ๆกับวิหารเซียนนะครับที่ผมเอาอะไรอะ ข <coughs> นมปังมาให้ปลานะ บริเวณจุดนี้นี่มีผักตบชวาเยอะมากเลยนะ นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปชมยัง ศาลาอื่นกันต่อดีกว่านะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูยังศาลาอื่นต่อนะ บรรยากาศ ค่อนข้างเงียบสงบนะครับก็จะมี ผู้คนมา เดินเที่ยวนั่งพักผ่อนกันไม่มากเท่าไหร่นะ นี่ดีกว่าศาลานี้เป็น ศาลาจีนนะครับนะใช่ไหม ศาลาทรงจีนนะครับนะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินชมกันดีกว่า นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าศาลาที่เขาสร้างบริเวณแถวนี้ เก่ามากนะนานแล้วเนี่ย ประมาณ แต่ละที่ยังไม่ต่ำกว่า สามสิบปีนะผมว่านะนี่ นี่นี่ก็มี มีบันไดขึ้นไปนะ นะแล้วก็ ไม่เอาไม่ขึ้นดีกว่า <laughs> มันเก่ามากกลัวเดี๋ยวมันจะพังลงมาแบบนี้ โอเคแล้วมาเดินชม บริเวณนี้ก็ดีกว่าโอ้โห นะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งมุมหนึ่งนะครับโอ้โห สวยงามใช่ไหม อ่าใช้ได้ใช้ได้เลยครับ นะปกติผมจะพาไป ให้อาหารปลาตรงนู้นเนาะแถวนู้นนะครับเนาะ วันนี้ก็เปลี่ยนมาตรงนี้บ้างนะ แล้วก็ เขาพระแกะสลักนะครับนู่นวิหารเซียนนะครับนะ นะ เห็นปลานะครับปลาว่ายกันเต็มเลยนะ นะปลาอะไรเนี่ยเยอะเลยนะครับ นะบริเวณนี้จะมีไอ้พวกผักตบชวาอะไรเยอะแยะนะ บรรยากาศดีนะครับ แต่ ตอนนี้ประมาณสี่โมง สี่โมงเย็นกว่าๆแล้วมั้ง แต่ก็ยังมีแดดอยู่นะ เอ๊ะต้นที่มันขึ้นปนอยู่กับต้นผักตบมันต้นอะไรนะมีดอกขาวๆด้วยนะ เยอะแยะเลยนะเนี่ยขึ้นแซมกับต้นผักตบเต็มเลย โอเคครับเดี๋ยวผมพาไป ยังจุดอื่นอีกอีกหน่อยนะ ทางซุ้มอื่นนะครับ ไปซุ้มนี้หรือไปซุ้มนู้นดี โอเคครับเรามาถึง ศาลาที่สามแล้วนะ ศาลานี้ก็เหมือน ของจีนนะ เหมือนเราอยู่ในแถวๆแบบราชวังจีนอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ ว้าวนะ แม่บรรยากาศดีมากนะครับนะช่วงเย็น บริเวณตรงนู้นเป็นคล้ายๆสันเขื่อนนะ ก็มีทางสำหรับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานนะครับ นะครับแล้วก็มาขี่ถึงสุดตรงนู้น ด้านในก็เป็นวัดญาณสังวรารามนะครับ